พี่กระเดียว
แม่ครับหนูรักแม่นะครับขอบคุณที่แม่เกิดมาเป็นแม่หนูนะครับ
ครับแม่ก็รักหนูนะปุรี
เค ขอบแม่ครับหนูรักแม่นะครับขอบคุณที่แม่ก็ได้เป็นแม่หนูนะครับ
ครับแม่ก็รักหนูนะนี่หนูเตรียมกันมาปะเนี่ย <laughs> พูดเหมือนกันเลย
เพราะว่าหนูรักแม่มากเลยถ้าหนูโตขึ้นจะพาแม่ไปเที่ยวด้วย
อืม ไปเที่ยวไหนอ่ะ
หนูรักแม่มากเลย
ที่บอกรักแม่ชี้ที่บอกรักแม่ชี้ที่บอกรักแม่ชี้ หนูรักแม่
หนูรักแม่นะจ๊ะ
นะ หนูรักแม่ถอดทุกที่แม่ถือไปแม่หนูไป
ค่ะ
ถอดทุกแม่ถือทุกในดอกไม้หนู
ค่ะ
ถอดทุกที่แม่สีในถือมาให้หนู
จ้าแม่ก็รักหนูนะ
แม่ครับหนูรักแม่มากๆเลยแล้วเดี๋ยวตอนจะพาแม่ไปเที่ยวเลยนะครับ
ไปเที่ยวไหนอ่ะ
ก็
ที่ไหนก็ได้ที่
แล้วถ้าสมมติ
ที่ไหนก็ได้ที่มันมี
มันมีรถไฟ
ให้เที่ยว
แล้วถ้าสมมติแม่เดินไม่ไหวแล้วแก่แล้วอ่ะ
หนูจะอุ้มแม่ไป
อุ้มแม่ขึ้นหัวเลย
โอ้โหหนูอุ้มแม่ไหวเหรอ
ไป
ว้าว
แล้วอุ้มแม่ขึ้นหัว
พอแม่แก่หนูก็โตแล้วครับ
อืมงั้นหนูอุ้มไหวเหรอ
ไป
ว้าว
เราก็มันลำบากนะถ้าสมมติเราเข้าป่าอย่างเงี้ยแม่ไม่ไหวอย่างเงี้ยหนูไปเที่ยวสนุกกว่า
จะอุ้ม
ก็ ให้แม่อยู่บ้าน
ไม่เอาจะเอาแม่ไปด้วย
ไม่ได้ถ้าหนูไปคนเดียวจะนอนกับใคร
ก็นอนกับพีพีไง
ไม่เอาอยากนอนกันเยอะกว่านั้น
เยอะกว่านั้นก็โปลีเอเธอร์ไง
ไม่อยากนอนเยอะกว่านั้นอีก
โอ้ย เดี๋ยวโตขึ้นโปลีก็มีแฟนแล้ว
ไม่กับแฟนไง
แพง
ให้มันกับแฟนแฟน
ก็อยากให้เยอะเยอะกว่านี้อีก
เยอะกว่านี้อีกเอามาใครไปอีกอ่ะ
ก็แม่
ก็แฟนโปลีแฟนพีพีก็แฟนเอเธอร์หุยเปิดพุง
ก็แม่ เอาแม่อีก
ก็สมมติแม่เดินไม่ไหวล่ะขึ้นเขาไม่ไหวเงี้ยทำไง
ก็อุ้มแม่ไปอุ้มแม่ไปอุ้มแม่ขึ้นเขา
อืม
แม่ขับส้มตำ
ฉันอุ้มแม่ขึ้นเขาหนูไหวเหรอลูก
ไหว
ต้องเดินขึ้นเขาด้วยแบกแม่ด้วยเหมือนแม่แบก หนูตอนเด็กๆอะเหรอ <laughs> คือขี่หลังเลยนะ
ครับ
อืมหรือจะใส่เป้อุ้มดิ
ก็อุ้ม ใส่แม่
<laughs> แล้วก็สะพายหลังเงี้ยเหรอ
ใส่
แม่เดินไม่ไหวก็เข็นรถเข็นไปสิ
อืมแล้วรถเข็นมันเข็นขึ้นแบบ
แม่เดินไม่ไหวก็เข็นรถ
ขึ้นเขาได้เหรอ
ก็อุ้มรถเข็นไปสิ
หุยมันหนักมากเลยนะลูก <laughs>
รถเข็นที่มันขนของที่ของ
แล้วเนี่ยเอาแค่โฟร์วิวแม่ก็โหนขึ้นไม่ไหวแล้วทำไงอะ
ก็อุ้มแม่ขึ้นหนูขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยค่อย
<laughs> อ่ะ
หนูก็เอาบันไดหนูก็เอาบันไดติดรถหนู
แม่ช่วยตัวเองหนูก็ดึงขึ้นแม่
อ๋อ
แต่รถหนู
คือยังไงก็จะเอาไปด้วย
สูงเฮียพื้นถึงหลังคาเนี่ย
อืม แม่ก็ช่วยกางเต็นท์ไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็ละกางเต็นท์เอง แล้วแม่ก็อยู่บนรถจูนตาเครื่องไว้ให้แม่
อืมงั้นหนูจะไปทำอะไร
หนูจะไปกางเต็นท์แล้วพอหนูกางเต็นท์เสร็จหนูก็จะอุ้มแม่ลงมาใส่เต็นท์
อืมแล้วก็ปิดเต็นท์แล้วก็ถอนสมอ อย่างเงี้ยเหรอให้มันปลิวไปเลย
ไม่ได้ปิดแล้วก็ปิดเต็นท์และให้แม่อยู่นะและหนูก็จะทำข้าวให้แม่แล้วก็เรียกแม่ออกมากิน
<laughs> อืมขอบคุณนะลูก
ครับหนูก็จะทำอย่างนั้นแหละแล้วให้แม่นั่งเก้าอี้
อืม อืม
จะมีเก้าอี้หนึ่งรออยู่หน้า เต็นท์หนูก็จะอุ้มเก้าอี้เอาไปวางที่โต๊ะ
อือฮะ <laughs> อ้าวไม่อุ้มแม่เอาแต่เก้าอี้ไปกินอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะไม่ใช่อุ้มแม่พร้อมเก้าอี้เลย
แล้วตอนอาบน้ำมาทำไงอ่ะ
ก็อาบน้ำให้แม่
อืมกลางแจ้งเลยเหรอ
ใช่
แม่หนูไปโซฟาแม่ไปนะ
<laughs> เหรอไปด้วยไปด้วยกันเหรอ
ใช่
อ๋อ ขอบคุณนะลูก ขอบคุณที่พวกหนูเกิดมาเป็นลูกแม่ด้วยนะ
ครับขอบคุณที่แม่เกิดมาเป็นแม่หนูนะ
เงินที่แม่เกิดมาเป็นแม่ไฟของหนู
ครับ
เกิดที่แม่
ครับ
เกิดมาเป็นแม่เมียของหนู
ครับแม่รักพวกหนูนะครับ
ตัวเหมียวเหมียวเหมียว
รักมากๆเลย นอนยัง
นอนแล้ว
โอเค ฝันดีนะครับ
ครับ
ครับรักหนูนะลูก
ครับ
ครับ
รับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
หนูเป็นแฝดกันปะเนี่ย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่เป็นพี่น้องกันครับ
อ้าวเหรอนึกว่าแฝดกันเห็นหน้าเหมือนกัน
บ๊ายบาย
แม่ไม่อยากให้พวกหนูโตเลย
หนูก็ไม่อยากให้แม่โตพอแม่โตแล้วแม่ก็จะแก่แล้วแม่ก็จะ เดินไม่แล้วแม่ก็จะไปเที่ยวกับหนูไม่ได้
อื
ไม่ค่อยได้เพราะไม่เดินไม่ค่อยไป
ม
หนูต้องโตเดี๋ยวแม่แก่แม่ไปเที่ยวกับหนูไม่ได้ เขาก็ต้องอุ้มแม่
หนูจะซื้อ รถเข็นสูงสูงมาหนูก็อุ้มแม่ขึ้นแล้วพอถึงรถโฟร์วีลหนูก็ขึ้นไปก่อนแล้วหนูก็ดึงรถเข็นเข้ามาแล้วหนูก็
อือฮึ
อุ้มแม่ขึ้นรถ
ดึงรถเข็นเข้าเลย
แล้วเข็นมันเอาขึ้นรถได้ด้วยเหรอลูก
ไอ้ต้นหนูดึงรถเข็นมาให้ใกล้ๆเลยแล้วก็อุ้มแม่เอาอานั่งบนเบาะ
อืมแล้วรถเข็นนะ
รถเข็นก็เข็นได้เกะ
แล้วเวลาลงจากรถล่ะ
ไอ้เวลาลงจากรถทำไง
ก็อุ้มแม่ใส่รถเข็น หนูลง
อืม
เอารถเข็น
ไปก่อนไปแล้ว
อ่ะแล้วที่ไหนที่รถโฟร์วีลมันเข้าไม่ได้ที่เราต้องเดินสมมติเดินป่าขึ้นไปอีกทำไงอะ
ก็อุ้มแม่ไป
ไหวเหรอ
ไหว
โอเค
ยังไปก็ไม่มีแอร์
นอนแล้ว โอลีไม่มีแรงทำไงให้เอเธอร์อุ้มนะ
เล่นไปเหนื่อยก็พักแม่
อ๋อ
เหนื่อยก็พัก
โอเค สรุปว่าแม่แก่แม่ก็ยังได้เที่ยวป่ากับหนูถูกไหม
ถูก
อืม โอเคแต่แม่ไม่อยากแก่หรอก
ถ้ามันไกลมากว่าถ้ามันไกลมากๆแล้วมันขึ้นเขาสั้นๆหนูก็
อืม เอาแม่ไว้บ้าน
ห
<laughs>
นูก็ไม่เดิน
อืม ครับ
ได้
บายบาย
หนูจะบอกปุยว่า
อืม
เดี๋ยวหนูใส่ดาวให้ปุยเดี๋ยวปุยก็เจียวใส่ให้แม่
โอ้ขอบคุณค่ะนอนนะ
ทำให้มันเป็นรูปหมีเลย
ค่ะ จ้ะ มานอนได้แล้ว
หนูที่ย่านะ
จ้ะ